สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันเรื่องบทสัมภาษณ์ล่าสุดของแบมแบมเมื่อไม่กี่วันก่อนนี่เอง
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ มีหลายประเด็นเลยที่แบบน่าสนใจมากที่เขาให้สัมภาษณ์ไว้นะคะ
ครับ ทั้งเรื่องเออบทบาทในค่ายใหม่ แล้วก็เรื่องแหวนเพชรที่แบบฮือฮากันมาก สี่สิบห้ากะรัต
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนั้นก็เรื่องหนึ่งแล้วก็มีเรื่องงานเพลง เรื่องคุณใบเฟิร์นพิมพ์ชนกอีกด้วย
ครบเลย งั้นเริ่มที่เรื่องค่ายใหม่ก่อนเลยไหมครับ เหมือนแบมแบมเขาอยากรีบเคลียร์เลยนะประเด็นนี้
ใช่เลยค่ะ พอโดนถามปุ๊บเขาเน้นเลยว่าเอ่อตัวเองเป็นแค่ศิลปินเบอร์แรกนะ ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่บอส
แต่ว่าแต่ว่าที่น่าสนใจคืออิสระที่ได้นี่สิครับ คือเขาบอกว่าได้ร่วมตัดสินใจเยอะมาก
อืม เยอะจริง ๆ ค่ะ ทั้งเรื่องดีไซน์ตึกออกแบบภายใน
เลือกพนักงานใหม่ด้วยนะ โห อันนี้คือแบบไม่ธรรมดาแล้วนะสำหรับศิลปิน
จริงค่ะ มันก็สะท้อนว่าค่ายเชื่อมั่นในตัวเขามาก ๆ เลยนะคะ อาจจะมองเป็นแบบกลยุทธ์ด้วยซ้ำที่ใช้วิสัยทัศน์ของแบมแบมสร้างวัฒนธรรมองค์กรไปเลย
อ๋อ ก็เป็นไปได้นะใช้แบมแบมแบมดึงดูดเลยตั้งแต่แรก
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
แล้วเรื่องดีไซน์ตึกนี่เขาก็บอกว่าเอ่อไม่ได้มีอะไรซับซ้อนชอบแบบเรียบๆ modern
ค่ะค่ะดำขาวไม้อะไรแบบนี้ เหมือนสไตล์การแต่งตัวเขาเลย
แต่มีจุดหนึ่งที่ผมนั่งอ่านแล้วแบบ เอ๊ะ น่ารักดี คือเขาเคยคิดจะตั้งศาลพระภูมิหรือพระพิฆเนศที่เกาหลี
อ้าว จริงเหรอคะ
จริงครับ แต่สุดท้ายก็คือไม่ทำเพราะว่าเอ่อกังวลเรื่องศิลปินคนอื่นในอนาคตไงครับ ว่าอาจจะไม่ได้นับถือศาสนาพุทธเหมือนกัน
โห คิดละเอียดมากเลยนะคะ อันนี้แสดงถึงความใส่ใจจริง ๆ เรื่องความหลากหลายทางวัฒนธรรม ศาสนาอะไรแบบนี้
ใช่ครับ มองการไกลดี
แล้วประเด็นฮอตล่ะคะ แหวน แหวนเพชร สี่สิบห้า กะรัต
มาละเรื่องนี้ <laughs> เขาเขาพูดติดตลกนะว่าแบบเออถ้าวันไหนล้มละลายก็ถอดขายได้
<laughs> ค่ะค่ะ แต่ความหมายนี่สิคะ ไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะ
ไม่ใช่เล่นเลย เขาเรียกว่า champion ring เหมือนของนักกีฬา เอ็น บี เอ เวลาได้แชมป์
อ๋อ สื่อถึงความสำเร็จ ศักดิ์ศรีอะไรทำนองนั้น
ใช่ครับ แล้วก็มีความหมายหนึ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้นอีก คือเขาบอกว่าเหมือนเหมือนแต่งงานกับตัวเอง
แต่งงานกับตัวเอง
ครับ มั่นตัวเองไว้เลย ก็เลยเลือกใส่ที่นิ้วนางข้างซ้าย
โห อันนี้น่าสนใจมาก คือ การใช้สัญลักษณ์ที่มันจับต้องได้ แล้วก็มูลค่าสูงมากๆ อย่างเพชรเนี่ย มาแทนคุณค่าภายในตัวเอง การให้ความสำคัญกับตัวเอง
มันบอกอะไรมากกว่าแค่แบบ ภูมิใจในความสำเร็จเฉยๆนะ
ใช่ค่ะ อาจจะสะท้อนถึงแบบแรงกดดันที่ศิลปินเจอ หรือว่าเป็นการสร้างหลักยึดทางใจรูปแบบใหม่ ๆ ที่เรียกว่ามันตัวเองแต่งงานกับตัวเองนี่แหละค่ะ
แล้วไม่ได้มีแค่วงเดียวนะครับ เห็นว่ามีสร้อยคอเพชรที่ซื้อมาพร้อมกันด้วย เป็นเพชรจากแหล่งเดียวกันเลย
อ้าวมีสร้อยด้วยเหรอคะ อันนี้ไม่อยากรู้
มีครับ แต่ไม่ยอมบอกว่ากี่กะรัต ตอนเล่าเรื่องเครื่องประดับเนี่ยสังเกตไหมว่าเขาดูเขินๆนิดนึงนะ
อ่าใช่ค่ะ ค่ะ ดูเหมือนจะเขินทั้งทั้งที่ดูตั้งใจเลือกแล้วก็ให้ความหมายกับมันมากๆเลยนะ
นั่นสิครับ อาจจะแบบไม่อยากดูโอ้อวดเกินไปมั้ง
อาจจะเป็นไปได้ค่ะ เป็นการ balance ระหว่างความสำเร็จกับความเป็นส่วนตัว
อืม อืม ครับผม อ่ะ เปลี่ยนเรื่องบ้าง มาเรื่องงานเพลงกันดีกว่า ดูเหมือนกำลังมีไฟเลยนะช่วงนี้
ใช่ค่ะ เขาเล่าว่าไปขึ้นคอนเสิร์ตที่มหาลัยในเกาหลีมา
ครับ ครับ เห็นอยู่
แล้วบอกว่าตื่นเต้นมาก บรรยากาศมันต่างจากเจอแฟนคลับตัวเองไงคะ
อ๋อ คนละ feel
ใช่ค่ะ แบบมันมากสนุกเหมือนเทศกาลสงกรานต์บ้านเราอะไรแบบนั้นเลย เขาว่าการตอบรับก็ดีมากๆด้วย
การได้ไปเจอผู้ชมกลุ่มใหม่ๆ นอกฐานแฟนคลับตัวเองนี่สำคัญนะ มันเหมือนการพิสูจน์ตัวเองด้วย
แน่นอนค่ะ สร้างความมั่นใจได้เยอะเลย
แล้วที่แฟนๆ ชาวไทยลุ้นกันล่ะครับ เรื่องอัลบั้มเพลงไทย
อ่า อันนี้เขาก็ตอบแบบยังไงดีล่ะ แบ่งรับแบ่งสู้นะคะ <laughs> ประมาณนั้นค่ะ
<laughs> ยังกักอยู่
คือบอกว่าทำเพลงอยู่เรื่อยๆแหละ เคยโพสต์ถามแฟนๆ เล่นๆ ด้วยว่าถ้าร้องเพลงไทยจะร้องตามกันได้ไหม
อืมฮึ
แต่ก็ยังดูแบบมีความกังวลเล็กๆ ว่าสไตล์เพลงของเขาเนี่ยจะเข้าถึงคนฟังชาวไทยกลุ่มอื่นๆ นอกเหนือแฟนคลับได้หรือเปล่า
เข้าใจได้นะ มันก็เป็นความท้าทายเรื่อง วัฒนธรรม การนำเสนอตัวตนข้ามพรมแดน
ใช่ค่ะ ว่าจะเป็นเพลงไทยจ๋าไปเลย หรือจะเป็น T-pop หรือยังคงเป็น K-pop ที่มีเนื้อไทย อันนี้ก็คงต้องรอติดตามกัน
แต่ยืนยันว่ามีผลงานแน่ ๆ แต่ยังไม่ระบุชัดเจน
ประมาณนั้นค่ะ
โอเคครับ หัวข้อสุดท้ายที่หลายคนเอ่อจิ้นกันหนักมาก <laughs> ประเด็นกับคุณใบเฟิร์นพิมพ์ชนก
อ๋อค่ะค่ะ อันนี้น่ารักมาก
เขายอมรับเลยนะว่าเขินมากตอนเจอในงานเซียวมี่นั่นแหละ เพราะไม่รู้มาก่อนว่าคุณใบเฟิร์นจะมา
ค่ะ แล้วก็ตกใจที่แบบคนเชียร์เยอะมาก เพื่อนๆ พี่ๆ ในวงการก็แซวกันใหญ่เลย
ใช่ใช่ เขาบอกเหมือนตัวเองเป็นแฟนคลับศิลปินที่ชอบมาก ๆ อย่างแทยอน เอส เอ็น เอส ดี อะไรแบบนั้น
อ๋อ เขาเปรียบเทียบแบบนั้นเลยเหรอคะ คือแสดงความชื่นชมแต่ก็เหมือนวางตัวชัดเจนนะ
ใช่ครับ เหมือนขออยู่ในส่วนของแฟนคลับดีกว่าอะไรทำนองนั้นเอ๊ะ
<laughs> น่ารักจัง
ก็เป็นน่ารักตรงที่แบบฝากไปถามคุณใบเฟิร์นด้วยนะ ยิ้ม แล้วก็อยากให้มองเป็นเรื่องสนุกสนุกขำๆมากกว่า
อืม ก็เป็นการจัดการสถานการณ์ที่ดีนะคะ เปิดเผยแต่ก็รักษาระยะห่าง
ครับผม อาจจะมีโอกาสร่วมงานกันอีก เพราะอยู่แบรนด์เดียวกัน แต่เขาบอกว่ายังไม่ได้คุยอะไรกันเพิ่มเลยตั้งแต่วันนั้น
อ๋อค่ะ ก็รอดูกันไป
ครับ สรุปแล้วจากการคุยกันวันนี้ก็ได้เห็นภาพแบมแบมที่ชัดเจนขึ้น เยอะเลยนะ ทั้งเรื่องเอ่อบทบาทในค่ายใหม่
ใช่ค่ะ การยืนยันจุดยืนตัวเอง แล้วก็การให้ความหมายกับสิ่งของอย่างแหวนนั่นไงคะ
การสร้างสัญลักษณ์แทนตัวเอง แล้วก็เรื่องงานเพลงที่ยังคงมุ่งมั่น แต่ก็ต้องหาจุดลงตัวทางวัฒนธรรม
รวมถึงการรับมือกับเรื่องส่วนตัวที่คนให้ความสนใจเยอะมากๆด้วยค่ะ
ได้เห็นหลายมุมจริง ๆ ครับจากบทสัมภาษณ์นี้
อืม สิ่งที่น่าชวนคิดต่อจากเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ว่าเอ่อการที่ศิลปินยุคนี้เลือกใช้สัญลักษณ์อย่างเครื่องประดับแพงๆ มาสื่อถึงศักดิ์ศรีหรือการแต่งงานกับตัวเองเนี่ยค่ะ มันกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับสังคมเรา หรือว่าแรงกดดันที่คนดังต้องเจออยู่หรือเปล่า
หาคุณค่าในตัวเองในยุคนี้มันเปลี่ยนไปเยอะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องคือ ความท้าทายในการทำเพลงข้ามวัฒนธรรม ที่แบมแบมก็ยังดูต้องหาทางอยู่เนี่ย มันยังมีแง่มุมไหนอีกบ้าง ที่เราอาจจะต้องทำความเข้าใจศิลปินมากขึ้นค่ะ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจให้ไปคิดต่อได้ดีเลยครับ